ได้เครื่องไม้เครื่องมือได้ สถานที่ไว้ รอจังหวะมันฟุก มันได้ ไปเร็วบ่ได้งาน
อืมได้จักแม่แล้วแม่พันธุ์
แม่พันหกแม่เหลือรอด
แม่พันธุ์หกแม่
รอรอคอดแม่หนึ่งคุณละ
อืม
เอ่อ
มาเบิ่งปลาแล้วมาเบิ่งหมูนำพี่น้อง
พฤศจิกา
อืม ฟาร์มตาเอหลานชายเพิ่นเฮ็ดอยู่นาเลย มีโอกาสโดนๆแวะมายามเที่ยหนึ่งหมูน้อยแตกยั่วๆเลยอู้ยหมูน้อยแต่โตงาม เมื่อใดล่ะเจ้าของเพิ่นสิมา
อันนี้วันที่ยี่สิบ
อืม
เอา อันนั้นถอดไม่ประมาณอาทิตย์หนึ่งน่ะ
อืมปอดใหม่ โอ้ยแม่แม่หมูมันคือคักแท้ ลูกลูกมันใส่รุ่นใหญ่มันเป็น
พี่พี่เขา
มันเป็นสีไหนส่วนหลายสิเป็นสีขาวบ่
ขาว
สีแดงบ่คือบ่สีแดง
ก็ ดีคือกันมันมันมันบ่ค่อยแพ้สีแดง
บ่ บ่
มันกับไป
อืม
ตลาดบ่ค่อยเขาบ่ค่อยมักหมู
ช่วงช่วงงัวควายเขาพ้อวิกฤตว่าหั้นหมูนี่เป็นจั่งใด
ก็ปกติอยู่ด้วยล่ะบ่ค่อยบ่เพราะว่าคอยคอยระวังอยู่คือกันแหละแต่ว่ามันก็
เอาหมูบ่เป็นหยังติ อืม โอ้ยหมูน้อยแหมจักแม่นี่
อันนี้แม่เดียวนี่แปดตัวนี่
แม่เดียว เก้าโต
แปดแปดได้หรอ
อืม
อันนี้กับแม่นึง จองจองเบิดแล้วสามของจอง
บ่เขาจองไว้แล้ว
จอง
บ้านใดมาจอง
ไอ้อันนี้ประพวน อันนี้
อืม
ตะเลิงโลกสีชุมชน
โอ้แต่เรื่องผู้เพิ่นนั่นเคยเจอปัญหากับหมาวัดป่า
เออ
<laughs> เพิ่นเลี้ยงอยู่อั่นคอกเพิ่นบ่มาตรฐานหรอวะเพิ่น
เออ
อยู่เลาะถนนแหม
อันนั้น นางร่อง
อืมลอง
แต่ว่าสองของมันว่า
กินเหี้ยแล้วไปเลยนี่
โอ้ยกินแหละ
โอ้ยเพิ่นคือเป็นแต่ อุ้มเล่นเดี๋ยวนี้
ม่วนอยู่
<laughs>
หมูดีแต่ว่าคนเนี่ยลำบากหลาย
บ่
ว่า ซื้อแต่หมูซื้อเฮ็ดยากอยู่
โอ้ เลี้ยงหมูนี่บ่แม่นของหมูหมูติ
บ่บ่บ่ซื้อซื้อหมู
คันคันเฮาเลี้ยงผู้หนึ่งนี่เลี้ยงส่ำใดจั่งพอดีแรงบ่เมื่อยบ่บ่หนักบ่เบา
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ติ
คันคันซิปแม่ขึ้นอย่างหนักอยู่แต่ว่าคันที่เฮ็ดให้ดีแม่นบ่ ฉี่เหี่ยวมันนี่เขาต้องเก็บถ้าบ่เก็บนี่ท้ายมันถ้ามันมีขอบกวางแบบนี้โอเคนี่
อืม
มันสิบ่เข้มกับไอ้ ก้นมันแม่นบ่ลูก
โอ้
มันสิเกิดผื่นคันคือคนนั่นแหละ
อืม คอกต้องให้เป็นแบบนี้
คันเป็นแบบนี้ดีแต่ว่า เฮาก็เฮ็ดตามเงินเนาะ
อืม
แบบนั้นเราคอด ต้องขยันล้างก้นให้มัน
อืม
ขยันกวดขี้ ต้นเพิ่นหูอยู่ดอก เพิ่นบอกเขามีไอ้ ปัญหาหยัง เอิ้นข่อยไปเบิ่งเด้อเพิ่นเพิ่นก็ถนัดอยู่
อืม มาเบิ่งแม่มัน คอกนี่เป็นคอกอาหาร โอ้หมูนี่กำลังกินนม
ว้ายมันกินนี่ก็จะหายดี
โอ้คอกนี่บ่สิบกว่าพุ่นบ่นี่
พ่อนี่ที่สิบสองสิบสามตายไปตัวนึง
อืม
พ่อนั่น
คัน
พ่อนั่นก็สิบสามเลย
คันลูกมันคันลูกมันตาย เฮ็ดน้ำหมักไว้เลย
ต้องขอฝังไปฝังข้างต้นไม้เอาปุ๋ย
เฮ็ดน้ำหมักมันจั่งใช้ได้หลาย
บ่
หมักใส่ถังเอาน้ำตาลมาหมัก น่องมันกับลูกมันที่มันตายหมักสุดยอด สุดยอดของฮอร์โมนคือน่องหมู
บ่
สุดยอดเลย
พูดแล้วฮอร์โมนของพอจะจ้อยพอจะพูดหมดแล้วฮอร์โมนมันบำรุงใส่มัน
หมักลงถังเลยน่องมันสุดยอดของฮอร์โมนคือน่องหมูเด้อ
มันบอก เอาลงท้องมัน
บ่มีแนวคือคันว่าคันว่าน่องหมูบ่มีแนวคือ
แม่นบ่ มันบ่เหม็นบ่ลูก มันใส่เอ็มเลย
หมักน้ำตาลน้ำตาลหมักเรานี่ บ่เหม็นมันก็สิเป็นกลิ่นเฉพาะของมันนั่นล่ะคันว่าคันผู้บ่เคยชินก็สิว่าเหม็นคันผู้ใดเคยชินกับน้ำหมักนี่ก็สิบ่เหม็นมันสิเป็นกลิ่นของน้ำหมักโดยเฉพาะ สุดยอดของน้ำหมักคือน่องหมู
มันก็สิเปื่อยเปื่อยไปโดยปริยายเลยแม่นบ่
สุดยอดของฮอร์โมน เปื่อยเองเลยเปื่อยไปเลย โดยมาตรฐานของมันเลย
นี่เพิ่นอาการบ่ดีก็เลยจับอาบน้ำทายาให้
อืม ครับน้ำใส่โอ้หลายรุ่นเนาะ
มันมันบ่ได้คลอดมื้อเดียวกันเนาะ
อืม
ไปจังได๋พ่อใหญ่
โอ้เขามาเบิ่งหน้าซื่อ
มันก็อยู่หม้องเก่าเด้อแม่นบ่
เอา
ก็ยังหมองเก่านั่นล่ะ
แค่นี้ก่อนพี่น้อง
ย่านเขาเอาแมคโครมาจกเอา
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสวัสดีครับ